สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบนะคะกับพวกเราสองคนนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์เช่นเคยนะคะ วันนี้อ่ามีรถดีๆ มานำเสนออีกแล้วพี่เป็นรถที่แบบว่าโอ้โห หลายๆ คนกำลังตามหานะ รถที่แบบว่า segment แบบ ดูแบบแนวผู้บริหารขับแล้วดูแบบดูเท่ดูหรูมีสไตล์นะคะ วันนี้มาในแบรนด์ของ Toyota Camry ทั้งสองตัวเลยเนาะพี่หนึ่งเนาะ
รถตลาดคันปี สองพันสิบห้า นะครับ ต้องแจ้งนะครับน้องอ้อมครับ
ค่ะ
มันจะดูเหมือนหน้าต่ำลงจริงๆ มันไม่ได้ดูหน้าต่ำลงนะครับ
อาจ้า
ช่วงหน้ามันก็ดูเหมือนปกตินะครับ แต่ด้วยที่มันออกแบบมาใหม่คือหนึ่งไฟหน้ากระจังหน้านะครับ มันจะออกแบบมาคือต่ำนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับ
ค่ะ
รถมันจะต่ำกว่าปี สองพันสิบสอง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ต่ำกว่านะครับ แต่แค่รูปลักษณ์นะครับโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เหมือนดูแหลมขึ้นดู ทำให้ แรงลมนะครับผ่านง่ายแล้วก็รถนะครับค่อนข้างจะเกาะถนนมากขึ้น
อืม
นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์
จ้า
นะครับมาด้วย แอล อี ดี นะครับคุณน้องอ้อมครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือ ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวด้วยอ่ะ
ตรงนี้
โอเค
นะ
โอ้โห
แล้วมันมีเซ็นเซอร์กี่จุดครับน้องอ้อมลองนับให้พี่ดูหน่อย
เซ็นเซอร์ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนาะ ถ้าเป็นข้างหน้าเนี่ยเป็นมีสองจุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนาะ
นะ
ตัวนี้เซ็นเซอร์หน้านะคะ
แล้วก็กระจังหน้านะครับใหญ่ขึ้น
ค่ะ
นะแล้วมีไฟตัดหมอกอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็โลโก้นะครับขาดไม่ได้ครับปี สองพันสิบห้า จะต้องเป็นลักษณะสีฟ้าๆนะครับไล่ขอบ
อือฮึ
ตัวนี้เราจะบ่งบอกรู้เลยนะครับน้องอ้อม
เป็นไฮบริดใช่ไหมพี่
ว่ามันเป็นไฮบริด
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ลายล้อแม็กก็จะเป็นลายใหม่นะครับปี
โอ้โห
สองพันสิบห้า
ค่ะ
อ่านะครับปี สองพันสิบห้า เป็นลายใหม่นะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด นะตัวนี้ก็ได้ยางนะครับสภาพดีๆสวยๆมีโลโก้ไฮบริดนะครับกระจกมองข้างนะครับก็ยังเป็นทรงเดิมสีเดียวกับเป็นตัวรถนะครับแล้วก็
ต่อได้ ใช่ค่ะพี่
มีไฟเลี้ยวทำให้มันดูสวยงามขึ้น
ไฟเลี้ยว ใช่ ที่เปิดเนาะนี่มีโครเมียมตัดนะคะ นี่ตัดขอบโครเมียมตัวนี้นะคะ ให้ความดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะ
พอไปถึงข้างหลังนะครับก็จะได้เห็นนะครับว่าไฟท้ายนะครับนะครับจำภาพนี้ไว้นะครับมันจะเปลี่ยนโฉมตั้งแต่ปี
อ่า ค่ะ
สองพันสิบห้า เขาเรียกว่า all new นะครับจะเปลี่ยนตั้งแต่ไฟหน้ากระจังหน้าไฟหน้าใหม่นะครับ แอล อี ดี ไฟท้ายก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ขึ้นนะครับ แล้วก็มีลายโครเมียมนี้นะครับ คาดยาวเส้นตัดนะครับ ไปถึงฝั่งนู้น
อือฮึ
ให้มันดูสวยงามขึ้น ดูแพงขึ้น ข้างหลังให้เซ็นเซอร์มาถึง สี่ จุด
ถูกต้อง
สีดำนะครับ ดูเนียนตาดีนะครับ แล้วก็สีบางทั้งคันนะ
ใช่
ไม่เคยไปกระแทกหรือไปเบียดเสาหรือไปอัดก๊อปปี้มากับอะไรนะครับ
ภายในนะคะออกภายในครีมเนาะตัวนี้ภายในสีเบจสีเบจนิดนึงเนาะสีเบจเนาะตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าสีดำนะคะ
ใช่ครับ
ตัดกับลายไม้ซึ่งอ่ะเอาง่ายๆเลยว่าตัว Camry เนี่ยมันตัดกับลายไม้อยู่แล้วเนาะพี่หนึ่งเนาะถ้ารถประมาณนี้ใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าเราจะเห็นได้เลยนะ ลายไม้ตัดออกสีเบรดนะคะ ตัวนี้นะ นี่มีในเรื่องของตัวเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ตัวนี้มาให้ครบนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
แล้วก็ปุ่มกด
โทรเข้าโทรออกได้ใช่
ปุ่มกดต่างๆนะครับ ทำสัญลักษณ์ให้มองง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะพี่มองง่ายมากขึ้น ช่องใส่ของนะคะ ตัวเสียบ ยู เอส บี นะคะ นี่เห็นไหมคะ มีนะ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ มีหมดนะ กับรถคันนี้เนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ น้องอ้อม มันจะมีตัวปรับนะครับ
จ๋า
กด
อืม
ม่านข้างหลังนะครับคัมรี่ต้องมีนะครับ
อ่ะตรงไหนเอ่ย
นั่นนั่นนั่นครับ ข้างๆ นั่นนะครับ
นี่
กดดูครับ เห็นไหมครับ ม่านทำงานนะครับ แล้วม่านของเขานะครับ ไม่ได้ขึ้นแบบอืดนะครับ ขึ้นไวมากนะครับ
ขึ้นเร็วมาก
ขึ้นลงไวนะครับ กดลงดูนะครับ
นี่ปั๊บทีหนึ่ง
นะครับ อ่า นี่คือม่านหลังนะครับ
อ่า
ของคัมรี่ แล้วก็ส่วนนะครับ
ค่ะ
ประตูด้านหลังนะครับ จะเป็นแมนนวลนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่
ค่ะ
นี่นะครับ เป็นแมนนวลนะครับ เป็นแมนนวลก็ดีครับน้องอ้อม มันจะทำให้การยืดอายุการใช้งานนะครับ
อือฮึ
มากขึ้น
ได้ค่ะใช่ค่ะพี่
นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมานะครับ เกี่ยวนะครับ ด้วยมือนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะพังง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นม่านไฟฟ้านะครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นม่านไฟฟ้านะครับ ตกรางขึ้นมานะครับ เสีย
อ่าค่ะ
ทันทีต้องซ่อมนะครับ
ดูเพดานด้านบนนะคะ อ่าเปิดอันนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ ยังใช้งานได้อยู่ครบนะคะนี่
สวยงาม
ใช่พี่ อันหนูลองพับแบบนี้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพอเปิดออกมา
ไฟมันจะตัดอัตโนมัติครับน้องอ้อม
ใช่ไฟมันตัดอัตโนมัติทีเนี้ย ถ้าสมมติว่าปิดปุ๊บ ปิดเหมือนกัน ไฟก็ปิดเหมือนกันนะคะ
ใช่ แล้วดูตรงไหนนะครับน้องอ้อม ดูว่ารถมันสะอาดไม่สะอาดดูง่ายๆนะครับ
จ๋า
ดูพรม
ดูพรมเพดานเนาะ
นะครับเพดานนะครับ
อือหือ
ไม่มีรอยนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยรื้อออกมาซัก
ค่ะ
ถ้าเกิดมีรอยรื้อออกมาซัก มันจะเป็นขุยนะครับ
ค่ะ
เป็นขนเล็กๆนะครับ และก็ที่ขาดไม่ได้ครับคัมรี่นะ
ปรับเบาะ
เบาะไฟฟ้าฝั่งนั้นก็มีนะครับ
อ่าค่ะ
คุณตากล้องครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับ
ปรับเบาะไฟฟ้านะคะ
อ่า มีตรงนั้นไม่พอนะครับ พิเศษมากนะครับสำหรับคู่หน้าของคัมรี่นะครับมีฝั่งคนนั่งข้างอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ปรับได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับ บางทีนะครับ เราอาจจะมีคนนั่งข้างพ่อหรือแม่หรือคนที่เรารักและห่วงใย
ถูกต้องพี่
เขาหลับนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้น้องอ้อมครับ
ถอยมาใช่แล้วก็โอเอ็นโอ้โห
ถอยหลังมาก่อนให้เขานั่งสบายนะครับ แล้วก็เอนเบาะให้เขา แบบที่ว่าเราไม่ต้องปลุกเขานะครับ ราคาเท่าไหร่ดีครับ
ราคาใช่ไหมคะ อ่ะ เอาง่ายๆราคาคันนี้เป็นหมื่นเก้าพันบาท
หกแสนแปดหมื่น นะ เอาแค่นี้พอ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ใช่จ้ะ
บาทนะครับ กับรถใหม่นะครับ
ค่ะ
ประมาณล้านห้า
ถูกต้องพี่
นะ วันนี้เอาไปในราคานี้นะครับ มา เราไปต่อ วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ